ของผลิตภัณฑ์ของเราเป็นยังไงโดดเด่นยังไงเชิญเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญจิตนะคะ นามสกุลจูเภาค่ะ ทุกคนลองหันไปทางด้านซ้ายนะคะ จะเห็นซอสที่ตั้งอยู่บนโต๊ะอะค่ะ ตรงนั้นนะคะที่กำลังยังอยู่ อันนั้นคือซอส บางคนยังไม่รู้จักนะคะ ก็ยังยังมีคำถามเดิมยิงมาอีกเหมือนกันค่ะ ซอสอะไรอะค่ะ ตรงนี้ ตอนนี้เดี๋ยวเรามารู้จักกันนะคะ มันคือซอสที่ทำมาจากเนื้อมะม่วงค่ะ ซอสไทยนะคะ มีแหล่งผลิตอยู่ที่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ แต่ว่ามะม่วงเราปลูกที่อำเภอบางคล้าค่ะ มะม่วงที่อำเภอบางคล้ามีจุดเด่นเรื่องเอ่อรสชาตินะคะ รสชาติที่ถูกใจคนแม้กระทั่งคนไทยแล้วก็คนต่างชาติ จุดนี้ค่ะเป็นจุดที่เราเรามองเห็นเห็นผลิตภัณฑ์ของเราของบ้านเรานะคะ ใช้ว่าคำว่าบ้านเราเลยพูดเต็มปากเลยค่ะว่าเราอยากเอาสินค้าที่มันอาจจะ รูปไม่สวยรูปไม่ไม่ได้เกรดคุณภาพที่จะไปขายแบบนั่นกับเขา แต่เรามองเห็นว่ามันยังมีประโยชน์ เราเอาตรงนั้นมาแปรรูปเป็นซอสของเราอะค่ะ
เป็นมะม่วงพันธุ์อะไรคะ
ที่มะม่วงที่แปดริ้วนะคะ ที่มีชื่อเสียงก็หลายพัน
ค่ะ
แต่ว่าพันธุ์ที่เหมาะสมกับการเอามาทำซอสคือมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ
โอ
ทำไมสง้สัยไหมคะว่าทำไมถึงเลือกน้ำดอกไม้
นั่นน่ะสิคะ ค่ะ
คุณสมบัติของน้ำดอกไม้เวลาที่เราเก็บจากต้นนะคะ วันแรกเนี่ยนะคะ เราเอามาบ่มค่ะ บ่มวันที่หนึ่งวันที่สอง วันที่สามนะคะ มันยังคงมีความเปรี้ยวอยู่ แต่ว่ามันนิ่มแล้วค่ะ จับได้ ตอนนั้นนะคะ ยังคงความเปรี้ยว อันนั้นคือน้ำส้มสายชูของเราค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเราปล่อยให้เป็นวันที่ห้าวันที่หกไปเรื่อยๆ มันจะเริ่มมีความหวานใช่ไหมคะ
อืม
อันนั้นคือน้ำตาลทรายที่อยู่ในซอสของเราค่ะ ตรงนี้ได้ความเปรี้ยวได้ความหวานจากตัวมะม่วงค่ะ แทนน้ำส้มสายชู แทนน้ำตาลทรายต่างกับซอสที่อยู่ในท้องตลาดค่ะ
แสดงว่าเขามีทั้งสองรสอยู่ในผลเดียวเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะจากการที่เราเราเราคือเป็นคนมีปัญหาเรื่องท้องผูกมากต้องบอกนะคะ
โอ้
แล้วเราก็ศึกษาอะไรที่เราไม่ต้องไปพึ่งยาทางด้านที่เราต้องกินแล้วทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น
ค่ะ
มะม่วงอะค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าพอเรารู้ว่ามะม่วงตอบโจทย์สำหรับตัวเรา เราก็อยากให้คนอื่นได้รับรู้สิ่งที่เรามีอยู่ว่ามันเราหันมาทานผลไม้ในรูปของมะม่วงกันนะคะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเรื่องยาไม่ต้องพึ่งเลยค่ะ ช่วยระบบขับถ่ายได้ดีเลย บำรุงสายตา อันนี้ค่ะ คือผลไม้ที่อยู่บ้านเราอะค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องของรสชาติแล้วก็คุณสมบัติเด่นนะคะ
ค่ะ แล้วซอสตัวนี้คือเอาไปจิ้มหรือเอาไปผสมในเป็นส่วนผสมของอาหารหรือว่ายังไงเอ่ย
โอเคค่ะตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ตอนที่เราประกวดปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ที่ท่านจุฬา และคณะกรรมการ อี ซี ให้รางวัลเราคือซอสมะม่วงรสดั้งเดิมค่ะ ตรงนี้ที่เราเป็นตัวแรกที่เราทำ
ค่ะ
จาก เอ่อการที่เราทำขวดแรกจนถึงขวดณปัจจุบันนี้ประมาณ สี่ ปีกว่าแล้วอะค่ะการเดินทางมาเรื่อยๆของซอสไทยนะคะ
ค่ะ
ซอสตัวแรกเนี่ยเหมาะกับอาหารประเภทอาหารคาวๆนะคะ
อืม
เอ่อปิ้งย่างอะค่ะ เป็นพวกสเต็กเนื้อย่างค่ะ
ค่ะ
ชาบูติ่มซำอะค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้กลายเป็นว่าซอสของเราเข้าไปอยู่ในร้านติ่มซำดังๆหลายร้านนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้โฆษณาให้กับเรานะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเขาก็ขายติ่มซำของเขาขายดีไปเลย แล้วคนก็ไปหาติ่มซำรสชาติที่ทานกับซอสมะม่วง แม้กระทั่งร้านชาบูร้านสเต็กที่อยู่ตรงสุขุมวิทยี่สิบสองที่เขามีอินฟลู
ค่ะ
ที่เป็นการเอ่อเชิญชวนให้คนต่างชาติมาทานเนื้อย่างที่ร้านเขา เขาก็เอาซอสของเราไปเป็นแนวจิ้ม และคนก็ว้าวไปกับคำว่าซอสมะม่วงค่ะ ตรงนี้ อันนี้คือตัวที่หนึ่งค่ะนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็เอ่อปีต่อไปเราก็พัฒนาอีกค่ะเอ่อเรามองว่าซอสตัวของเราอาจจะไม่ถูกปากของคนอีกหลายหลายกลุ่ม ก็เลยกลายมาเป็นว่าเราทำซอสตัวที่สองคือซอสมะม่วงสามรสค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้จะเขาบอกว่าตัวนี้ได้ความเป็น texture ของมะม่วงมากที่สุดเลย เพราะว่ามันยังคงได้กลิ่นคำว่ามะมะม่วงอยู่
อือฮึ มะม่วงอยู่
แล้วก็
อืม
texture ของมันละมุนมากค่ะตรงนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตัวต่อตัวนี้นะคะ อยากจะบอกท่านจุฬาวันนี้เลยว่าเมื่อไปออกไทเฟกมาค่ะ ที่ผ่านมาดูไบค่ะดูเอ่อเพชของเขานะคะมาเดิน
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าเขาเดินมาทั่วเลยในงานไทเฟกเขาบอกว่ามาเจอของเราซึ่งไม่เหมือนใคร แล้วก็รสชาติเขาบอกว่าเขายกนิ้วให้ค่ะ และณเวลานี้วันนี้ดีลกันแล้วว่าค่ะว่าว่าเราจะไปกับเขาได้ไหม แต่ว่ามันไม่ง่ายเลยอะค่ะ เข้าใจเลยว่าตลาดตอนนี้ค่ะ ต่อไปนะคะตัวที่สามค่ะ
ค่ะ
เป็นตัวที่บอกว่าคนมารู้จักซอสเราก็เอ๊ะไม่รู้จะไปทานกับอะไร เราเลยไปเรียกจุดสนใจให้กับลูกค้าก็คือทำซอสสุกี้ชาบูขึ้นมาค่ะ
ค่ะ ว้าว
ตัวนี้เลยไม่ต้องไม่ต้องพูดเลย ทุกคนมาถึงอ้าวสุกี้นี่นาเนี่ยค่ะ ก็กลายเป็นว่าซอสตัวนี้เหมาะสำหรับแบบคนที่ชอบทานแบบว่าพร้อมพร้อมที่จะเอามาทำอาหารได้เลย
ค่ะ
ไม่ว่าใครจะทำในครอบครัวได้รสชาตินี้เลยโดยที่ไม่ต้องปรุงเพิ่มอะค่ะ
ค่ะนะคะ
ค่ะ ตัวนี้รสชาติจัดจ้านและเป๊ะพอดีอะค่ะ
ค่ะ สรุปตอนนี้มี สาม ตัว
สามรสชาติค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วซอสไทยไม่ได้หยุดแค่ตรงนี้นะคะ
อาค่ะ
ซอสไทยอยากจะทำอะไรขึ้นไปเรื่อยๆนะคะในในเขาเรียกว่าการเดินนะคะ
ค่ะ อือฮึ
การเดินทางของเราอะค่ะ
ได้ค่ะ
ที่เรายังมีกำลังมีแรงอยู่
ค่ะ
เราอยากจะเดินไปเรื่อยๆ โดยอยากเอาผลไม้ที่บ้านเราที่มีอยู่ ที่ทุกคนบอกว่ามะม่วงล้นตลาด มะม่วงไม่ได้ราคา
อืม
เราอยากที่จะเอาตรงนี้มาทำให้ให้เกิดประโยชน์กับชาวชาวไม่เรียกว่าชาวเพื่อนเราอะค่ะ เพื่อนเราที่อยู่ในชุมชนของเรา
ค่ะ ค่ะ
จะบอกว่าปีนี้ทุกคนรู้สึกว่าแบบเศร้ามากเลยนะคะ ทุกคนก็รู้อะนะคะ ทุกวันเช้าๆมาแล้วค่ะโทรศัพท์มาเอามะม่วงไปหน่อย วันนี้มะม่วงตกแล้วมาเอาไปหน่อยไม่ไหวแล้ว ใต้ต้นเหลืองไปหมดเลย
ค่ะ
เราก็บอกว่าเราเต็มกำลังได้แค่นี้จริงๆค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
ต้นทางเรามีมะม่วงมาประกลางกลางทางเรามีคนทำมีชาวบ้านช่วยทำแต่ปลายทางมันยังไม่โฟลว์ไปอะค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือจุดหลักของเราจริงๆว่าการตลาดของเรายังไม่ได้
ค่ะ
ไปดีเท่าที่ควร อันนี้ยอมรับตรงๆเลยนะคะว่าอยากให้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ที่ฟังอยู่ตรงนี้ค่ะ ช่วยผลักดันตรงนี้ให้เราหน่อย เรามีของดีของที่ผู้คนแบบมีคนอินเดียคนฟิลิปปินส์นะคะ มาที่บูธมาชิมเขาบอกว่าโอ้โหยกนิ้วให้กับมะม่วงของ
ค่ะ ของเราเลยอ่า
ของเราเลยแต่ว่าเรายังไม่มีโอกาสได้ก้าวไปถึงผู้บริโภคที่เป็นอยู่ในต่างตรงนั้นนะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ ท่านดรฟังอยู่ แล้วก็ทางภาคเอกชนของเราก็ฟังอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราร่วมกันสนับสนุนนะ เดี๋ยววกกลับมาถามกันอีกรอบหนึ่ง